พี่แอนแล้วก็พี่เอ
เออความแปลกใหม่มันมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมันแปลกมันแปลกใหม่มันมันมีความแบบผมผมรู้สึกว่าการแสดงหลักๆเลยแบบเรื่องเรื่องการแสดงในในความเป็นละครเนี่ยมันจะมีความแตกต่างนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคโชคดีฮะเราเรามีพี่แอลแล้วก็แล้วก็มีมีพี่เอด้วยแล้วก็มีคุณเจมส์จิฮะที่เขาจะชอบพูดพูดกับผมแบบหยอกหยอกล้อเล่นๆนะว่าแบบผมอยู่วงการนี้มาสิบเอ็ดปี
รอ
แต่ว่าอย่าแต่ว่าอย่าไปเกลียดเขานะเขาเขาเขาจะแบบเขาจะแบบ
ไม่ไม่ ไม่
เขาจะเขาเขาเขาจะเขาจะชอบพูดเล่นๆกับผมเขาจะชอบขิงกับผมแบบ
เออ
ผมอยู่วงการนี้มาสิบเอ็ดปีเนี่ยเนี่ย
แต่เขาพูดทำไม
แล้วเขาพูดทำไม
เลนเลนเอออันนี้อันนี้เอ้ยพี่ครับอันนี้เลนอะไรอ๋อเลนเลนสามห้าเลนสามห้ามันจะประมาณเท่านี้ เออแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมีนี่มันจะเอาเราจะใช้เลนร้อยห้าเราจะ
เออ
เราจะมีเราจะมีแบบแสงตรงนี้เราจะมี soft palette ตรงนั้นมันจะแบบนู้นแบบนี้จังหวะมันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะตอนเขาพูดเสร็จไอคิดไหมว่าเขาพูดทำไม
เออในใจเราคิดอะไร
เออผมผมผมก็แบบเออแปลว่าอะไรวะ
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะมีประมาณแบบประมาณ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ในในในการพูดทั้งหมดของเขานั้นนะที่ที่มันช่วยได้แต่ว่าอีก
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือขิงล้วนๆเลยอย่างเงี้ยครับ
ก็คือไปเรื่อย
ใช่ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เรื่อย โอ้มีแต่เจอสิ่งแปลกใหม่นางเอกเราก็แปลกเหมือนกัน
ๆไม่เราก็แปลกมากเหมือนกันจริง
เออ
มันก็มันก็เป็นความแบบงงๆอะฮะเป็นเป็นเป็นเรียกว่าอะไรอะคือคือคือตอนแรกอะผมรู้สึกว่าพอพอมาเจอกับคุณคุณเจมส์จิก็ก็มีความเก่งๆเล็กๆนะแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าเป็นผู้ชายอะมันก็แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต่อกันติดเออเดี๋ยวมันก็ต่อกันติดมันแบบมันมันแมนแมนคุยกันอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่เราก็แบบคุณโบเมลดาเอาไงดีวะ
ละลายพฤติกรรมง่ายอ่ะ
เออ
เอาไงให้มันให้มันต่อกันติดดีวะซึ่งแบบเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะมาเป็นแบบเป็นแบบเหมือนเหมือนคุณเจมส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
แต่เราเคยติดตามผลงานโบไหมกับการสัมภาษณ์ของเขา
เอ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอะเป็นเป็นในระดับหนึ่ง
อ่ะระดับไหน
เป็นอะไร
ระดับไหนช่วยแปลเป็นหน่อยพี่เขียนไม่ได้
นะ ก็มันก็มันก็เป็นแบบเป็นเป็นลูกกระเทยท่านหนึ่งอะเออนึกออกปะมันก็เป็นในระดับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าพอพอมาเจอตัวจริงกลายเป็นว่าแบบโหมันหนักกว่านั้นพี่
อ๋อ ก็คือการันตีไปเลย
ก็คือเป็นกระเทยเลย
เออมันคือคือผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันออกทีวีไม่ได้อะเอาจริงๆมัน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 แบบประมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งอะที่ที่ความความเป็นเขาอะมันมันออกทีวีไม่ได้แล้วผม
เออ
กังวลมันคลายไปเลยไหม
มันคลายไปเลยมันมันกลายเป็นว่าอ้าว เราเราใช้แบบ mentality เดียวกันกับคุณเจมส์จิได้เลย สุดท้ายเราก็มองเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าไม่น่าใช่จะลูกไม่น่าจะเป็นลูกกระเทยแล้วจะเป็นกระเทย
เออใช่ไปไปเลยไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นกระเทย แสดงว่าเราปกติสุดในกอง
เออก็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 อยู่ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆไม่ต้องเป็นคนดีมากก็ได้นี่หว่า อะไรอย่างงี้ใช่
วัฒนธรรมเหรอ
วัฒนธรรม
ใช่อ๋อมันอ๋อจริงๆเราไม่ต้องเป็นคนดีกันมากขนาดนั้น
ก็คือโดนสังคม
เออ
ใช่
ในกองหล่อหลอมไปเลย
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคเราคนเราเป็นคนประเภทเดียวกัน
อ่
เออ
โอเคเราเราสบายแล้วเราก็เลยแบบ
า
relax แล้วเราก็อยู่อยู่เราก็อยู่ด้วยกันได้
อ่าแล้วคุณแอนคุณแอนคุณแอน
พี่แอนจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ากับกับเรื่องเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอกันเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าหลักหลักๆจะเป็นพี่เอที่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 มาอยู่ตลอดพี่พี่แอนจะเป็นสายแบบมาแบบตอนเออมาตอนใกล้ๆจะเลิกกองแล้วเอาเอาขนมมาฝากเอาแบบเป็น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  feel แบบดูแล take care เป็นแบบเป็นแบบผมอะหลังๆผมจะเรียกเขาว่าหม่ามีเป็นแบบเป็นเป็นเป็นคุณแม่ของกองมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ว่ามีคนมีคนขู่ผมเยอะนะว่าแบบ
เขาดุ
พี่แอนโหดมากมีแบบ
เออ
ใครใครครู
เยอะหลายคนเลยแต่ว่าแบบสุดท้ายผมผมผมไม่ค่อยเจออ่ะอาอาอาจจะมีอาจจะมีช็อตหนึ่งที่แบบวันนั้นเราจำได้เลยว่าเบรกเบรกเราเลิกประมาณแบบสามสี่โมงอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมเลิกแล้วผมก็เอ้ยถอดชุดเปลี่ยนเอ้ยวันนี้ chill อ่ะเลิกเร็วก็เลยนั่งเล่นอยู่กับคุณเจมส์แป๊บหนึ่งพี่แอนมาตอนเย็นแล้วก็แบบอ้าวไอเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปหาซีนมาถ่ายให้เพิ่ม
เอา
แล้วผมก็เลยแบบอ่ะครับเอ้ยไปไปเปลี่ยนชุดเลยไปเปลี่ยนชุดเลยผมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดแล้วก็แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายเพิ่มจริงๆ
ก็คือถ่ายจริง
จริงๆ
เออเลิศ
แล้วก็ถ่ายเพิ่มเลยใช่
ตอนแรกคิดว่าเขาแกล้ง ตอนแรก
อืมตอนไม่ไม่ได้คิดว่าเขาแกล้งเพราะว่าเขาเขามาด้วยด้วยด้วยแบบดูดูไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นอ่ะดูไม่ได้พูดเล่นอ่ะเออดูแบบเดินมาแบบอ้าวไอ้เสร็จแล้วเหรอไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่หาซีนให้ถ่ายเพิ่ม
ความจริง เออ เออเลย
แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็ถ่ายเพิ่มจริงๆใช่เขาเป็นแบบผู้จัดแบบผู้จัดผู้จัดอ่ะ
จะได้คุ้มค่ากับเวลา มีมีเจอเข้าห้องดำเหมือนคนอื่นไหมคะ
เออ
ผมผมยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าเหมือนได้ข่าวว่าคุณคุณโบเคยเจอแต่ว่าผมมาผมมายังไม่เคยเจอเลยใช่
เออ แล้วทำไมเราต้อง
ก็เลย ได้ยินไอ้ย พี่แอลก็ได้ยิน
เออ
ซึ่งผมมาจำได้เลยว่าผมไปเจอผมผมขออนุญาต mention แล้วกันนะผมขอโทษนะพี่พี่พี่มาริโอผมไปเจอเขาที่งานไหนไม่รู้อะแล้วแล้วสรุปเขาก็แบบเนี่ยจะจะรู้ว่าจะเล่นกับพี่แอลใช่ไหม ระวังนะโหพี่แอลเขาแบบโหดมากเขาจี้มากอะไรเงี้ย
ละเอียด นี่โดนไซโคกันรอบด้านเลย
เออ ใช่แล้วผมผมแบบไม่เห็นไม่เห็นจริงเลยพี่แอลไม่ได้ไม่ได้ดุขนาดนั้น
เออ
หรือว่าเราอาจจะเล่นได้อยู่แล้วก็ไม่รู้
โอ้ โชว์เก่งไปเลยก็โชว์เก่งไปเลยอย่างนี้ เออ เออ
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้ไม่รู้คือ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 ผมยังไม่ได้เจอไงผมไม่ได้เจอจุดจุดนั้นเออ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เราเป็นหัวหน้า ด้อม
หัวหน้าด้อม
เล็บ ด้อมเล็บ
เล็บ
ปอร์เช่กับ
อ๋อ
เราไป react เข้ามาเรายังไงบ้าง
หัวหน้าด้อมนะเรา
ใช่ ก็เขาก็น่ารักอ่ะเขาก็มีความแบบไม่รู้ดิเขาเขาแบบก็ดูแบบเขินๆกันนะแต่แบบก็ดูแบบเอ๊ะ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 แต่ว่าผมมาผมมาก็ยังก็ยังไม่ได้ไปเจอคุณปอร์เช่สักทีเลยจนตั้งตั้งตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ก็ก็ยังมีแต่การแบบคุยผ่านโทรศัพท์คุยแบบเออผ่าน FaceTime อะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้เจอเจอจริงๆก็อยากก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันยังไงมันยังไง
ไม่งั้นพี่ถามว่าตอนที่เราดูอ่ะและที่เรา react มาเรารู้สึกยังไงว่านี่คือปอร์เช่ที่เรารู้จักไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่เหมือนเลย
ไม่ใช่น้องเราเลยเหรอ
ใช่ไม่ไม่เขาอะเขาอะเป็น
เออเป็น
เป็นเป็นพี่ผมแต่ว่า
เออ
ไม่เหมือนอะไม่รู้ดิผมผมผมรู้สึกว่าแบบพอพอเวลาอยู่อยู่อยู่กับพวกผมมันจะเก่งกว่านี้อัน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 นี้ดูดูแบบดูแบบดูยอมยอมดูไม่ค่อยเก่งเออดูแบบพูดไม่ค่อยเป็นดูแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพูดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปอร์เช่ไม่มีไม่เคยมี
อ่าอ่า ดูอ่อนด้อยเหรอ อ่าอ่า อ่า
ไม่เคยไม่อยู่แบบผมจำได้เลยมันมีอะไรไอไอคำถามนึงที่เขาแบบเออเออพี่พี่พี่ว่าก็คงไม่งอนอะไรอะไรแบบผมแบบคุณปอร์เช่คุณไม่ใช่ผมคุณคุณไม่เคยพูดติดอ่างคุณอย่ามา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
คุณเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีมันมีอยู่
เออ
อืมแสดงว่าเราก็คิดเหมือนที่ทุกคนคิดใช่ไหม
ก็นิดนึง
แล้วเป็นไงล่ะจากการไปแบบไปพายคู่เขานู่นนี่นั่น
เออคิดว่าเรือลำนี้มันไปได้ต่อไหม
เออ
ผมว่ามันก็ยังมีต่อผมผมผมเห็นล่าสุดอะไรอ่ะเหมือนพวกพิกซี่เขาไลฟ์กันอ่ะคุณคุณพิมมายังพูดอยู่เลยคุณพิมมายังยังแซวมาเบลต่อหน้าเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าเขาเขาก็รู้อะไรมาข้างในวงหรือเปล่าไม่รู้
อ่าอ่าอ่า เออ เพราะแต่ว่าในในทั้งหมดทั้งมวลเขาฝากความหวังไว้ที่เรา
หรอ
ว่าไอต้องไปตามหาความจริงมาให้ได้ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ มันยังไง
เรือลำนี้มันเป็นยังไง
เออ
ก็ไม่รู้คือไม่คือผมอะผมมันก็ไม่ได้อยากไปกดดันเขาขนาดนั้นก็ไม่ได้อยากเออ
โอ้ยเรา react ขนาดนั้น
ไม่คือแบบคือคือหมายถึงว่าเราเราเรา react ได้แต่เราก็ไม่อยากแบบไปเจอตัวจริงแล้วแบบ come on bro
เออ
ลุยเลยแบบมันเป็นบางทีมันเป็นบางทีมันเป็นเรื่องของคนสองคนเราเราเราก็ไม่อยากไปแบบเค้นให้มันแบบอะไรเขาบางทีเขาอาจจะอยากปล่อยให้มันตามไปแบบแบบเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็อยากจะแบบอ่าเขาอาจจะมี
อ่า อ่า
way จีบของเขาหรือว่าเขาอาจจะมี way อะไรของเขาที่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 มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ forceful ขนาดนั้นไงเราเราก็เลยไม่อยากไปบังคับมากเออเผื่อว่ามันมันอาจจะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ไม่รู้
เออ
แต่ยืนยันว่าคุณปอร์เช่ที่เรารู้จักไม่ใช่คนอย่างนี้
ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วกันกับกับในรายการนั้นใช่ป่ะเออการแบบช็อต
เออ
feel ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ปกปกติเขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาเว้ย
อ่าใช่เขาเป็นคนเป๊ะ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 
อันอันนี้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 ผมมีความรู้สึกว่าแบบแอบแบบแอบแบบช็อต feel ให้มันแบบให้มันเลี่ยงอ่ะนึกออกป่ะเออ
อืมพอหลังจาก react เสร็จเรามีการโทรไปหาคุณปอร์เช่ไหมว่าเฮ้ย
ไม่มีอ๋อไอ้ตั้ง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 แต่ react เสร็จปุ๊บเลยอะผมอะทักไปหาเขาว่าแบบ you เห็น react I หรือยัง I ขอโทษนะ
เนาะ
ขอโทษทำไม
เอาแล้วก่อน
<laughs> แบบขอขอขอโทษไปก่อนผมไม่รู้ผมผมผมกลัวเขาโกรธผมก็เลยขอโทษไปก่อนเลยแบบเออ
อ๋อ
I'm I'm sorry นะ bro เออโฮเอออะไรนะแล้วก็แล้วก็แบบขำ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 ไปเลยแล้วแล้วเขาบอกว่าแบบไม่เป็นไรเข้าใจแล้วก็ฮ่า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 
เออ
อืมเพราะว่าไม่ใช่ไอคนเดียวขนาดต้าเหนิงยังบอกเลยว่า
มันมี
หรอ
ไม่ใช่คนที่รู้จักไม่ปอร์เช่ไม่ใช่เหมือนที่รู้จัก
ไม่เหมือนจริงๆนะแต่ผมแบบผมผมรู้สึกเลยว่าเขา ไม่รู้ดิเขาดูแบบเขาดูแบบเขาดูแพ้อะซึ่งซึ่งซึ่ง
มุมนี้เราไม่เคยเห็น
ซึ่งปกติเขาเขาเขาไม่ค่อยยอมแพ้ใครไง
อ่ะ
เออแต่อันเนี้ยเขาเขาดูแบบเขาดูยอมเขาดูแพ้อะซึ่งผมรู้สึกว่ามัน
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปอร์เช่ผมรู้จัก
อ่า อ่ะแต่ถ้าต้องเรียกเขาฝากความหวังไว้ที่เราเราโอเคไหม
เฮ้ยก็ผมก็จะทำแบบนี้แหละผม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 จะไม่แบบ ไม่เรียกว่าอะไรอะข้ามเส้นแล้วกันเออแบบก็จะแบบเราก็เราก็จะคอยเชียร์อยู่ห่างๆแบบ
เออ
อืมอืม
but come on bro <laughs>
อันเนี้ยไปเชียร์คนอื่นเขาเนี่ยของเรายังไงเนี่ยเรายังไงเนี่ย
ทำไมครับ ตอนนี้ก็ ก็ยังโสดอยู่อะทำไงอะ
อุ้ย เนี่ย
ไม่
ไม่ขาย
ไม่มีอาการแบบปอร์เช่บ้างเหรอคะแบบว่าแพ้ภัยอะไรอย่างนี้
เออ
หรือว่าเราจะลองไปขึ้นรถเพราะว่าใครขึ้นรถคันนี้เขา
ใช่เขาจะมีชิปเลย
เออ
โอ้ยแต่ผมก็ขึ้นกับพิมมาไปก่อนหน้าก่อนหน้าเขาอีกไง
อ่า
เออ
คือแต่ตอนนั้นมันก็เป็นแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะเพลงไงเพลงที่เราที่เราทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่า
เออ
แบบ yeah แต่ตอนนี้ก็ ว่างๆครับ
เฮ้ย
เนี่ยแล้วก็แล้วก็มาอยู่กับมาอยู่กับกลุ่มกลุ่มคนพวกเนี้ยกลุ่ม
อยู่ยัง
ให้เกียรตินักแสดงด้วยใช้กลุ่มคนพวกนี้
คนพวกนี้
กลุ่มกลุ่มกลุ่มคนที่เขาแบบที่เขาแบบเออแบบเลิกกองแล้วก็แบบ hello baby
โอ้ย โอ้ยแล้วเก็บทุกมุกเก็บทุกเก็บทุกเม็ดเลยนะ
เออเขาแบบ hello baby เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวแบบเดี๋ยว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 มารับอะไรอย่างเงี้ย
เบบีนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไปไปไปมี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  มันจะมีอยู่สองคนคือ hello baby กับอะไรนะพ่อแม่
โอ้ ตายแล้ว
ซึ่งแบบสงสารกันบ้างบางที
คือไอก็ต้องอยู่กับพี่เกดนะนี่
<laughs> ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งอ๋อเดี๋ยวผมยังจำได้เลยตอนตอนตอนที่ข่าวผมผมโสดออกแรกๆอ่ะ
เออเออ
พี่แอนโทรมาเลยบอกว่าเป็นยังไงบ้างลูกนัดกินข้าวกันหน่อยเดี๋ยวขอแบบขอรักษาหัวใจเออ แล้วแล้วผมมาลงรูปด้วยผมผมลงรูปที่ที่วันนั้นไปไปกินข้าวกับพี่แอนเป็นเป็นปิ้งย่างอ่ะแล้วก็แบบแล้วก็แล้วตัววันนั้นวันนั้นวันนั้นมีมีพี่เจมส์ด้วยมีแบบพี่เกดด้วยแล้วก็แบบไปนั่งคุยกันบลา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 พี่เกดก็ชวนนู่นชวนนี่ชวนนู่นชวนนี่ทุกคนก็แบบไอ้อย่าอย่า
ไอ
อย่าไปทำอะไรที่พี่เกดเขาชวนผมก็แบบโอเค
ทำไมอ่ะเขาเป็นพี่ใหญ่เขา
โอเคได้
มันยังไง
เป็นพี่ใหญ่ของช่อง
ฮะ ฮะ
ทำไมเราไม่ไว้ใจเขาว่า
ไม่ผมผมไว้ใจแต่ว่าคนคนคนอื่นๆที่ได้ฟังเรื่องเนี้ยก็จะเป็นเป็น feel แบบอ่ะหยุด
เออ
อย่าอย่าอย่าไปทำผม
อาจจะพอเขาเตือนมาแล้วเรา
เชื่อไหม
หรือว่ามุทะลุว่าเออตามพี่เกณฑ์เหมือนเดิมหรือว่าหยุดคิด
ไม่ก็ไม่ได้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 หยุดคิดหรืออะไรแต่ว่าก็ก็ก็แค่รู้สึกดีแบบรู้รู้สึกดีที่ที่พอพอแบบทุกๆคนรู้ปุ๊บทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่ออยากจะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ก็คือกลายเป็นแบบเหมือนแบบ
อยากรู้เรื่อง
จาก
เหมือนเหมือน
ชาวบ้านสี่เหรอ
ใช่ปะ
เหมือนเหมือนแบบเหมือนผมให้นั่งให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งอะแต่ว่าแค่อยู่แค่อยู่ที่ร้านปิ้งย่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็น
เออเออเออ เออ
feel นั้นแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็รู้สึกดีใจอะที่แบบทุกคนแบบมีความแบบแคร์แคร์แคร์ว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ are you okay อะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดู โหย หนู
feel นั้น
โสดแล้วเหงาไหมคะตอนนี้
มันก็มีบ้างนะมันก็มีมีอยู่ฮะแต่ว่าแบบตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบบกลับมาแบบกลับมากลับมาอยู่กับตัวเองได้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมาเป็นคนที่ตั้งแต่มีแฟนมาก็แบบไม่ได้โสดนานขนาดเนี้ยมันมาเลยอ่ะ เออจนรู้สึกว่าชูรู้สึกว่าช่วงชีวิตเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่แบบโสดนานที่สุดในในชีวิตแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันได้กลับมามองมามองตัวเองดีนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบได้แบบกลับมาทำงานมาโฟกัสงานมาโฟกัสจริงๆ ก็ดีครับ
โอเค อุ้ยหนุ่มโสด เรียบร้อยค่ะ